หนึ่งนาทีกับกปถ.จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า กรมการขนส่งทางบกห่วงใยผู้โดยสาร แนะนำการเดินทางอย่างปลอดภัยวิถีใหม่แบบ New Normal มาฝากกันค่ะผู้ที่เดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดการเดินทาง ตรวจวัดอุณหภูมิก่อนการเดินทาง ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้ง เช็คอินแอปพลิเคชันไทยชนะ ในส่วนผู้ประกอบการขนส่ง ควรจัดที่นั่งหรือที่ยืนสำหรับผู้โดยสาร ตามมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม และกำหนดให้มีจำนวนผู้โดยสารไม่เกินร้อยละห้าสิบของจำนวนที่นั่งทั้งหมด และงดให้บริการเดินรถโดยสารสาธารณะตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สี่นาฬิกาของวันรุ่งขึ้นในพื้นที่ทั่วประเทศค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม